สวัสดีครับอยู่ผมวินเพเกอร์อีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็มี Beyblade มารีวิวกันอีกแล้วนะครับรีวิวแบบติดต่อกันเลยนะสามตัวที่ผ่านมา <laughs> นี่ก็เป็น Xiphoid Xcalibur นะครับนี่อ่านชื่อไม่ผิดโอ้โหภูมิใจ <laughs> อ่าตัวล่าสุดของ Excalibur Excalibur ไม่ออกมานานแล้วด้วยนะไม่ออกมาตั้งแต่ภาค Z นะครับแล้วก็หายหายยาวเลย จี ที ก็หาย Super King ก็หายแล้วก็ เพิ่งมาทำอีกร่างใน BU นะครับ BU ซึ่งแม่งไม่ได้เป็นในอนิเมะด้วยเสียดายเหมือนกันว่า Excalibur ไม่ได้โลดแล่นในอนิเมะอีกแล้วนะฮะก็น่าเสียดายนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูตัวกล่องกันก่อนตัวกล่องใหญ่พอสมควรนะกล่องน่าจะเท่าๆกับตัวอ่า Valkyrie อ่าอะไรวะ ตัว Silver Valkyrie Sil Silver Valkyrie นั่นแหละเออที่มีที่ชูดให้นะครับอันนี้ก็มีที่ชูดให้เหมือนกันแต่ว่าเป็นที่ชูดดาบเนะก็อันนี้ ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าผมอยากรู้ว่าตัวดาบอันเนี้ยมันจะพังง่ายเหมือนอันที่แล้วแล้วมาหรือเปล่าเพราะว่าอันร่างแรกกับร่างสองแม่งพังโคตรง่ายเลยคือซื้อมาเพื่อสะสมเท่านั้นนะเอาไปเล่นจริงไม่ได้นะครับอันนี้เห็นมันเป็นโอ้โห คือมันทำมีมีเหมือนมีอะไรยื่นออกมาด้วยอ่ะเออถือมันอลังการมากนะฮะแล้วก็ตัว ที่จริงตัวตัว layer แม่งอลังการมากเลยนะเว้ย Excalibur อ่ะผมเห็นรีวิวแล้วแอบไปดูมาก่อนแม่งโคตรเท่อะชอบตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจที่ชอบเหมือนกันเพราะร่างแรกๆแม่งโคตรกาก <laughs> ที่จริงร่างร่าง Z ร่าง Z ก็เก่งนะถ้ามันโมดีๆอ่ะเออแต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับอ่าทีนี้เขาให้เหล็กแบบใหม่มาเป็นเหล็กเฉพาะของตัวตัวนี้เนาะแล้วก็ driver เป็นซอส ซอสอีกแล้วเป็นซอสอ่าแดชนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าที่จริงซอสมันไม่ค่อยดีนะตั้งแต่แบบร่างแรกๆของ Excalibur มาเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ อาใส่ใส่ตัวนี้อาจจะดีก็ได้เออใครไปรู้นะก็เหมือนไอ เหมือน driver ของไดเกอร์อะที่มันเป็นอันยาวๆอะที่ที่ที่มันอยู่ใน ตัวของ Clash และ Narok ในภาค Z อะเออที่จริง driver นั้นโคตรห่วยเลยนะแต่พอใส่ไดเกอร์แม่งโคตรเก่งอะเชี่ยแม่งเก่งมากอะเออเราก็ไม่รู้ไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใส่ driver นี้ใน Beyblade ตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับโอ้กล่องก็นะใหญ่พอสมควรนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทที่สั่งมานะครับจาก Shopee ตอนนี้ก็ไม่รู้ยังหาได้ไหมที่จริงร้านก็อ่ะเดี๋ยวใส่ใส่ลิงก์ร้านให้แล้วกันนะใต้คลิป ทาดาโอ้โหมีสติกเกอร์ตัวอ่าที่ชูที่เป็นดาบเลยแล้วก็สติกเกอร์ตัวของอ่าตัว Beyblade นะครับ โอ้โหที่ชูแม่งเท่ว่ะเฮียที่ชูแม่งเท่ว่ะ ชอบอ่ะอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดของอ่าตัว Xiphoid Xcalibur นะครับ ที่ชูก็ยังเป็นเป็นคงคอนเซปต์ดาบเหมือนเดิมนะนี่แล้วก็ตัวที่ชูสวยมากเลยเว้ยเชี่ยตัวที่ชูแม่งสวยมากอ่ะ เหมาะแก่การสะสมมากๆที่จริงก็คิดว่ามันก็คงไม่เหมาะกับการไปเล่นหรอกคงใช้ไอ้ตัวดึงเหมือนเดิมน่าจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้จะเอาไปสะสมมากกว่า แล้วถ้ากูจะหมุนซ้ายกูทำไง ก็ใส่อย่างงี้ปะ อ๋อหรือมันใส่เลยแล้วมันหมุนซ้ายเลยเหรอแบบแบบแบบโดยที่ไม่ต้อง เอ้าแล้วมึงจะทำงี้มาเพื่ออะไรวะงง <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออธิบายก่อน ตัว แสงมันจ้าปะขอโทษขอโทษตัวนี่ เห็นเห็นแง่งตรงนี้ปะที่มันต้องใส่ให้ให้ให้มันสุดนะเว้ย คือใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ ที่จริงใส่อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยคือมันต้องใส่ให้สุดปะ เอออ่ะดูใหม่ดูใหม่อ่ะ ใส่แบบนี้น่าจะไม่โอเคต้องใส่แบบนี้ ให้แง่งมันยัดเข้าไปในตัวให้หมดนะครับอ่านี่ประมาณนี้นะ ไม่ไม่มีสะเก็ดไฟเหรอ <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาคซูเปอร์คิง อ่ะแล้วนี่ก็เป็นตัวอันนี้อันนี้เปิดไฟได้ไหม อ่าตัวของเอ่อ Excalibur เอ่อ Xiphoid Xcalibur นะครับ layer สวยมากนี่ไอตัวดาบจะเด้งออกมาตอนที่ตัวไอ ตัว disc มันมันแบบมันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะเด้งออกมานี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แบบติดอ่าประมาณนี้โอเค อ่า driver ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ driver Sword อ่ะนะอืมไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวเราขอติดสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันผมว่าติดสติ๊กเกอร์สำเร็จจนได้นะครับคือแม่งมึนมากเลยเว้ย มันมันอยากอยากอะไรก็ไม่รู้แม่งติดยากมากเลยโอ้โคตรปวดหัวเลยชิ้นแม่งก็เล็กมากด้วย <laughs> คือ ผมไม่ได้สังเกตเว้ยว่าข้างหลังกล่องอะ แม่งมีบอกเว้ยว่าสติ๊กเกอร์มันติดตรงไหนเออเมื่อก่อนมันอยู่ในคู่มือใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือมันเอาไว้บนหลังกล่องแล้วคือแบบเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เว้ยแบบเชี่ยเฮ้ยสะดวกสบายจังวะ <laughs> สะดวกสบายจริงๆอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวอ่า Excalibur ร่าง บี ยู นะฮะโอ้โหสวยงามมันอลังการมากเลยนะมันสวยมากเลยอ่ะ มันสวยมากเลยจริงๆโอ้โหสุดยอด แล้วที่ชูดก็ผมว่าผมชอบที่ชูดอันนี้มากเลยเว้ย แต่แต่คิดว่าคงไม่เอามาอย่ามาเล่นบ่อยๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็เดี๋ยวแม่งพังหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเฟืองก็พังอีกเหมือนอันก่อนๆของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองชูดแล้วก็สู้กับตัวอื่นกันเลยดีกว่าตัวนี้นะฮะอ่ะไปกันเลย อ่านี่ครับ Excalibur นะฮะร่างใหม่แล้วก็ที่ชูดสุดเท่ของเขานะครับอ่าเดี๋ยวจะลองตีกับพวก เบ ไอ บี ยู ตัวอื่นนี่แหละอ่ะ เดี๋ยวขอลองกับลองกินุสเลยแล้วกันนะ ตัวที่เก่ง Attack ตัวตัวนี้เก่งสุดละ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหลองกินุสชนะนะครับ เพราะ Destroy นั่นเอง Destroy อ่า บาเลียนบาเลียน มาลองตัวนี้บ้าง ขี้เกียจใส่ไอ้ที่ชูดีละ โอ้โหนี่ไงล่ะ Excalibur แม่งตีแรงมากต้องไม่ใช้ที่ชูดไอไอไอดาบอะ วิแก๊กครั้งหนึ่งว่ะ โอ้โหนี่ไงล่ะ แต่ Excalibur แม่งตีแรงมากมันหนักด้วยมันตีแรงด้วย หัวคิรี่เกือบตายอ่ะ หัวคิรี่เกือบตาย โอ้โหเอาเอากระเด็นออกเองเฉย อะไรของเขา ตีกระเด็นออกเองเฉย โหแต่โหแกลกแกลกเยอะอยู่นะ โอ้ยเกือบตายเนี่ยโอเคเอ Excalibur อย่างนั้นเราก็เกือบตายเพราะว่าตีแรงเกิน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ร่างใหม่ของ Excalibur นะครับแล้วก็ที่ชูสุดเท่โอ้โหเท่จริงที่ชูแม่งเท่จริงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแนะนำว่าเอาไป เก็บสะสมดีกว่าอย่ามาเล่นเลยเดี๋ยวพัง <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะเอา Excalibur เนี่ยไปตีกับตัวอื่นเล่นละกันเป็นคลิปแยกเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย